หก รูปสัญญาสูตร ว่าด้วยรูปสัญญา สามร้อยเจ็ด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย รูปสัญญา ความหมายรู้รูป ไม่เที่ยง มีความแปรผัน มีภาวะโดยอาการอื่น สัทธสัญญา ความหมายรู้เสียง คันธสัญญา ความหมายรู้กลิ่น รสสัญญา ความหมายรู้รส โผฏฐัพพสัญญา ความหมายรู้โผฏฐัพพะ ธรรมสัญญา ความหมายรู้ธรรมารมณ์ ไม่เที่ยง มีความแปรผัน มีภาวะโดยอาการอื่น ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดศรัทธาเชื่อมั่นธรรมเหล่านี้อย่างนี้ ผู้นี้เราเรียกว่า สัทธานุสารี จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า รูปสัญญาสูตรที่หก จบ